อะไรกินนะอิ่มเลย
โอ้ ครั้งแรกได้พี่น้อง ครั้งแรกได้นี่นะ
ทุกคนเลย
โอ้ผู้ใดนี่ ไผ อ้า พ่อเฒ่าจัน
เพิ่นกินอันไปจานนึงแล้วเพิ่นว่าแซ่บหลาย
อ๋อ
เพิ่นว่าแซ่บหลายแล้วยักอีกว่าซั่น
เฮ้ยแต่งตัวแบบนี้เลยวะ
เอาหมวกออกสิ
ไปญี่ปุ่นเลยเนี่ย
เอาออกบ่เอานี่ออกบ่เอาออกบ่เอาออกเลยปลดออก
เออ แต่งตัวปานญี่ปุ่นเนาะเมื่อกี้เนี่ยปานนินจา โอ้
คนไหนอยากกินมาเบิ้ลได้
นี่
เรากินอัน กินคำคำอิดนะแล้วว่าแซ่บแล้วก็เว้าเป็นความตรงเรื่องแล้วเราก็แปลให้ว่าแปลว่าแซ่บนี่ละว่าน่ะ
กินเบิดแล้วบ่
แม่นกินเบิดจานนึงแล้ว
โอ้ถือว่า
คนบอกให้เขาคน คนคน อันนี่เบิ่งเด้อลูกจับนี่ฮะเฮ็ดเฮ็ดคนสินะ
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะดีใจ
แบบนี้
คนก่อนเออแล้วก็
ดีใจ
โอ
ตัก
อื้ม
อ่าอย่างนั้นแหละ
ย
ตักกินมันนะ
จานครอบเป็นเทาบุเลยเด้
อืม เนี่ยตักถ้ามีหุงตักแยกไปก็ได้เนี่ยเอาไปให้เมย์ยังบอก
เออมีตะบุคนคนตายแล้วก็เพื่อคนจมหาเลย
เออ
อืม
เดี๋ยวอัน
ถ้าเมย์ให้น้องยัง
เฮ็ดอิหยังไอ้แม่
น้ำจิ้มข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
น้ำจิ้มข้าวมันไก่
มือมืออื่นจังเข้ามาจังอันให้ก็ได้แม่
อาบน้ำอาบท่าก่อนเนาะมืดมากมันยากได้แม่
ไม่ได้เดี๋ยวต้องทำก่อนแล้ว
น้ำมันอยู่นี่ไอ้
ว่า
ค่อยอาบทีเดียว
น้ำมันบ่ได้ใส่เหรอ
ก็ต่อฟ้องกัน
เออเฮาก็ไม่ได้ซื้อเทียนใหญ่มานี้
ไม่ต้อง นี่เดี๋ยวก็ปั่นไฟแล้ว
อ๋อ
ปั่นไฟแล้ว
เพราะว่าไม่ได้ซื้อเทียน
นี
มันไม่มีไฟฟ้าแม่
่
อ๋อ
ใช้เครื่องปั่นไฟ
อ๋อเลิศเลิศ
นมน้อยๆ กินสงกิน เออ กินมันอิ่มสงเลย
เราจะได้ รู้สึกจะได้มาเที่ยวบ้านตองเหลืองมานี่
อ่ารู้สึกภาคภูมิใจที่ว่าได้มาเห็นอ่าน้องสายบุญนำเนาะ แขกตระกูลที่ว่าได้มา บุกเบิกอ่าแล้วก็สร้างบ้านเผ่าตรงเหลือง อยู่อ่าบ้านอ่าบ้านน้ำปุยอ่าป่าสงวนแห่งชาติเนาะดึงเข้ามา อยู่บ้านอยู่เมืองแล้วก็สร้างสามีเย้ามีเฮือนอยู่แบบนี้ข้าพเจ้าก็เองอ่าอยู่เวียงจันทน์พุ่นแต่ว่าดีใจได้เป็น เอฟ ซี บ้าวบุญนำที่ว่าได้มาเห็นตัวจริงแล้วจนนี้ การพัฒนาของบ้าวบุญนำอันพัฒนาเผ่าตรงเหลืองนี่ว่า สมบูรณ์แบบเลยสุดยอดบุยพระเฮ็ดได้คือบ้าวบุญนำประเทศประเทศลาวเนี่ยว่าก็หมดเลย เออบุยพระเฮ็ดได้ แต่บ้าวบุญนำเฮ็ดได้สมเสยบ้าวบุญนำมื้อนี้ข้าพเจ้าเองก็เป็น เอฟ ซี บ้าวบุญนำอยู่นครหลวงเวียงจันทน์อยู่บ้านพูนสมบูรณ์เนาะ เมืองศรีโคตรบองนครหลวงเวียงจันทน์ก็ได้มา ได้มาอ่าขึ้นเรือนใหม่แล้วก็มอบรับเฮือนให้อันเผ่าตรงเหลืองอยู่
มีอัน
อ่า
เออเอามา
บ้านบางทองอ่ะเวียงทองอ่ะนี่
พลทอง
โพนบ้านพลทองเนาะบ้านพลทองเออโอเคอ่าขอบใจขอบใจโอเค
เป็นไงบ่สง อะไร
เอาเรียน อุ้ยหลายอยู่นะอู้ไว้ไว้
บ่าว sakjeuk ก็บ่บ่มี บ่มีหยังหลายพี่น้องมีแต่ น้ำใจเล็กๆน้อยๆพี่น้อง โอ้ย ฮะจาน
โอ้
อ่ะใส่ใจ
มีหยังกัน
อิหยังก็ได้ประกอบส่วน
โอ
ในงานครั้งนี้
้สามแสนกีบ
เนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้
ช่วงช่วงนี้ก็
อ
อ่า สัตว์หลายทางแล้วบ่เพิ่นเบิด <laughs> เออ
ขอบคุณหลายๆเด้ อที่ว่า อ่าพี่น้องไอ้เนาะที่ว่าบ่าว sakjeuk เพิ่นก็ประกอบเงินช่วยเหลือในการที่ว่าแล่นเวียกแล่นงานจังซี่แหละสามแสนกีบพี่น้องไอ้เนาะ
ยังไงยังไงยังไง
อ่าขอบคุณหลายๆ
อ่าๆๆ
ยังไงยังไง
โอ้ ไอโซใจผมมัน
ไอ้ไอ้ไอ้สี่แสนเราค่อยว่า
เอ
เอ
กันไหม
าโดย
อสี่
ไอ้
โดยโดยส
แสนเลยเนาะ
สี่แสน
าธุสาธุสาธุแน
เอ อ
เออ่ใช้น้ำมันเด้อใช้น้ำมันแลนเวียกใช้น้ำมันแลนเวียก
ใส่น้ำมันเนาะใส่น้ำมันแล่นเวียกเนาะ
เป็น
เจ้าเจ้าแลนเวียก
เลย
สี่แสนบวกอ่าสามแสนเป็นอยู่
ใส่
เจ็ด
เจ็ดแสนเนาะ
เจ็ดแสนใส่
เจ็ดแสนพอแล้วสองมือ
เออ <laughs> ใส่ใจแนวมัน
ขอบคุณทางอายแล้วก็ขอบคุณ
เออโอ
เออเกี่ยวกับ
ทางอายเด้
เคโอเค
เวียกงานเจ้าแหละเออ
อ
เจ้าผู้แล่นเวียกแล่นงาน
โดย
เออแม่นแม่น
เนาะ
นั่นแหละ
สละเวลาส่วนตัวหยัง
ก็เป็น แม่นแม่นแม่นโอเคโอเค
ขอบใจอะไรนั่นแหละการเล่นเรียกเล่นงานจังซี่แหละ
อืมโอเคโอเค
ขอบขอบใจที่ว่าพิเศษกับทางไอ้สมใจพรหมลีเนาะที่ว่าโอ้ย
ห้าสมงเกินฮอดพี่
เพิ่นมีเวียกที่ว่าสุดยอดแต่เพิ่นก็ทิมปะมาห้า
แมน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 
อ่ามาห้าโอ้ยดีใจดีใจเป็นบุญของพี่น้องพอต้องเรื่องเป็นบุญของบ่าวบุญนำพี่น้องเลยเนาะที่ได้มาอ่าเพิ่นได้มาห้าพี่น้องเนาะ ขอบใจอะไรเนาะจันเนาะ
ตกมันย่างกระตกปัดเห็นเขาเก็บ เว
ปีนี้บ่เฮ็ดแล้วนี่เรา
โอ
นี่เราส้ร้างว่าได้
น่าอายยังบ่อาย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 
เราสร้างว่าได้จาน อายเขา
คนเฮาเกิดมาสัตว์หนึ่ง
อืม
อ๋อบ่ต้องเว่าอันนั้น
บ่อาย บ่บ่บ่อาย
คิดไหม คิดไหมเอาบ่ต้องเว้าคือเก่าเลย
โอ้
เออแม่นเด้เราคิดใหม่เด้เรา
กันว่าตัวเก่าแล้วม่วนแล้วขึ้นไปตัวใหม่บ่ม่วนเนาะ
อืม เราหูเปลี่ยนหูแป้งไหนเราเป็น ได้ข่าวว่าดุบ่มันเอาแถวว่ามาบ่กี่แก้วว่าน่ะ
อืม
นั่นแหละมายกเอา โอ
อืม้
อันนี้
อืม
ก็เอามาเอามา เฮาก็สมเสยเฮาก็สมเสยเนาะ
โอ้โดยโดย
คนเฮาสู้ๆเอาเด้อไอ้คุณเด้อ
บ่าว
เอามาอยู่นี่หักกันเนาะ
สายแจ๊ะ
บ่ มือฮือ สองมือ
อืม
ทำน้อยกินมันเบื่อเลยมันเต็มบ้องเลย
อืม
เบ่งท้องเลยนี่ไง
โอ้พ่อเฒ่าจันพี่น้อง
อร่อยข้าวเหนียวหัวเหรียญ
แซ่บบ่ แซ่บ ครั้งแรกในชีวิตเลยแม่
บ่มี
สบายดีอ่ะแม่ค้านี่คุ้นๆเนาะ คุ้นๆ คุ้นๆ
ไม่ไปยกน้ำอยู่รถน่ะ
โอ้มหาดเล็ก
อันนั้นเอ้ยค่ะอยู่งานเขามีอันข้าวเจ้าบ่ นี่ละวะคุณผู้ชม
อ่าพี่น้องทุจันนะเอากินมันหมดกินมันหมดคือสิเป็นครั้งแรกในชีวิตพี่น้องคือกันกับบ่าว sakjeuk กับบ่าว sakjeuk ก็กินครั้งแรกในชีวิตข้าวเหนียวทุเรียนนะแซ่บ
คนไทยบางคนหรือว่าคนลาวบางคนบางครอบครัวยังไม่ได้กินเลย
แม่น
เออมันมันแพง
อืม
หากินยาก
หากินยากบ่สร้างเฮ็ดเด้
เออมาสร้างเอง
สบายดี
ก็เหมือนเนี่ยเหมือนคนไทยบางคนบางครอบครัวก็เหมือนกันกินไม่เป็นไม่มีโอกาสได้กินนี่ถือว่าเนาะเออ
อ่ะกินกินกินพ่อเฒ่ากินกิน
กินข้าวเหนียวทุเรียนกินให้ยังนะ
เออกินอันนั้นกินอันข้าวเหนียวทุเรียน
อันนี้แม่น้องข้านบ่ว้าอันนี้ลูกมันบ่
ลาน
บ่เชื่อแหละลูกหรือว่าหลานบ่ไหมหลานหลานหลานนี่กินข้าวเหนียวข้าวเหนียวทุเรียนชื่อไอ้บ่ซื้อหยังนี่
จื้อซื่อเนาะ
นี่ชื่อไอ้แล้ววะชื่อ
ช้อนช้อนเราได้ไปห้าเอาเองเนี่ยช้อน
มื้อนี้คุณแม่เพิ่นแจก
มาช่วยงานให้บ่เออ
แจกอ่าข้าวเหนียวทุเรียน
มีไหมพลาสติกอ่ะ
บรรยากาศพี่น้องโอ้คักเลยคักเลย
เออเพื่อนใกล้ใกล้ใกล้รุ่นเรามา
ตอนนี้เบาบุญนำเบาภาษาอังกฤษอยู่ <laughs> เบาภาษาอังกฤษเบาภาษาอังกฤษอยู่ ตอบภาษาอังกฤษใส่อันอันอินเดียนะ อินเดียมา
มาเข้าเข้าแต่คุณกลางยังก่อนยังมูยังมัดนี่ยังละเอียดนี่
เออยง
อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าว sakjeuk ก็สิขอลาเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่ อี พี ต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้ทานอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีพี่น้องร่ำรวยร่ำรวย